สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ นี่ก็มาอาบน้ำกันนะคะแม่ๆค่ะ มาอาบน้ำนูนพ่อมีแรงนิดหน่อยก็พามาอาบนะคะ โอ้ <laughs> เดินขึ้นเรือนะคะ <laughs> เดินขึ้นเรือนะคะ
พ่อแม่กำลังอัดคลิปอยู่พ่อ
เดินขึ้นเรือไปใกล้ๆแม่
พ่อแม่กำลังอัดคลิปอยู่ ไปไหน
โอ๊ย
ไม่รู้
ไม่ได้นั่งเรือนานแล้ว เอามาทำเฮ้ยจะมานี่แม่ทำไมดูกระตกลก แม่ เอาของวางไว้มั่นเดี๋ยวแม่ตก เดี๋ยวแม่ตกเรือนอนน้องรุ่งนอนสบายเลยนั่น เอาของวางไว้นี่บนเรือนี่แหละ
วางไว้ตรงไหน
วางไว้
วางไว้ตรงไหนไม่วางไว้ตรง
ตรงไหนก็ได้นี่แม่เก็บให้ โอ้ยสนุกเลย <laughs> สนุกเลยอ้ายแม่แก้ว
เอ้ยยิง
ดูค่ะอ้าวน้องดวง <laughs> น้องดวงตุ๊บปองตุ๊บปองอยู่นู่นน้องดวงเอาเวทยุเวทโตให้หนู น้องดวงตุ๊บปองตุ๊บปองเนี่ยอย่ากระโดดตรงเรือนี่แม่จะล้มนี่นะ
เอ้ย นี่อันนี้มันลึกจัง
มอน
ฮะ
แม่นี่จะล้มโทรศัพท์ถือด้วยเดี๋ยวตกนะ เล่นตรงนั้นแหละ สนุกเลยแม่แก้ว
สบายสบาย
พี่มันบอกว่าสบายสบายนะพี่มันสบายไหม
ลึก
อ๋อตาเหรอตากับพี่เวีย
ตัวลึก ตา ตา ได้ยินไหม
ตาครับแล้ว ตัวรอด
แล้วนั่นทำตัวรอดเหรอเอาตัวรอดเหรอ ไปไหน
ไม่รู้ตาไม่เรียกด้วยมันไปด้วยเลย
ตา
ไปด้วยบอกสิ
ไปด้วย
ตาไปด้วย
ตาไม่พา ตาไปด้วย
ไปด้วยบอกตา
ตาไปด้วย
ตาอยู่ที่นู่นนะคะแม่ นู่นนะคะ พายเรืออยู่นู่นค่ะ
บ๊ายบาย
แม่นี่น่ะจะล้มน่ะ
แม่ลองดูหนูสบายสบาย
ดูน้องดวงเล่นน้ำสนุกเลยน้องดวงนี่
เอ้ยจะลึกไปไหม
ลึกไหมนะเกาะเรือไว้ถ้าลึกนะจับเรือไว้
เออแม่ลองดูหนู ดูเลย
น้องดวง
ตา ตาหนูไปด้วย ที่จริงตรงนั้นลึกกว่า นี่ตรงนี้ลึกกว่า
อาบน้ำสนุกเลยน้องลุง
หนูนี่แหละอาบน้ำสนุก ลอยบุก
<laughs> กินยาอยู่ค่ะดูพี่รุ่งค่ะแม่พี่รุ่งสนุกใหญ่เลยไม่ได้มาหลายวันพ่อไม่สบาย
นอน
อย่าพาไปไกลเด้อตามไปไม่ได้เด้อพ่อล้วน <laughs> ดูพี่รุ่ง พี่รุ่งมีความสุขมากค่ะดูค่ะ ไม่รู้พี่รุ่งจะมีความสุขมากเลยเนาะพี่รุ่ง
เอาไปไม่นะไป
อย่าไปไกลพ่อล้วนพาไปไกลจัง
แม่
ครับ
ลองดูหนู แม่ลองดูหนู ใครตาย ว้าว ไปไหนแล้ว แม่ช่วยหนูหน่อยหนูออกไม่ได้ แม่ช่วยหนูหน่อยหนูออกไม่ได้
อย่านี่โทรศัพท์นี่ไปแล้ว
แม่ช่วยหนูด้วย
เกาะเรือดีๆ
อึดอ่ะ อึดจังอึด โดนอีกแล้วอ่ะ
มาแล้วมาแล้วน้องดวงกับพี่รุ่งมาแล้ว <laughs> เล่นน้ำกันค่ะแม่ๆเล่นเพลินค่ะ
อ่ะ แม่ลองดูหนูนั่ง แม่ลองดูท่าหนูนั่ง ท่าหนูนั่งเหมือน
โอ้โห ดูน้องดวง
โอ้โห แม่แม่แม่
เฮ้ยไดมอนด์
ฮะ ยัง โอ้
แม่เอาเนาะหรือแม่จะล้มนี่นะ
ฮะ แม่ไม่รู้บอกเชื่อหนู ไม่ได้
พอรถพาแม่แก้วออกปะ แน่ อย่านะ อย่ามาขึ้นเรือเขาไปเลย พากันไปเลย
เนี่ย
ไปเลย นั่นน่ะจะมาเล่นน้ำตรงนี้แล้วนั่นไปไป
เนี่ย
เล่นโคลนแล้วนั่น ตัวสวยแล้วไปเลย อย่าไปเล่นโคลนอีกเด้อ นั่นหาเรื่องเล่นแล้วนั่นว่าแล้ว เออเออ แน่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 เรือเด้อ แน่
เนี่ยถอย ถอยเนี่ย เนี่ยเนี่ย
เรือเขาแน่แน่น้องดวง
เนี่ย ถอย
ไปเลยพากันไปนู่นเลยอย่ามาเล่นตรงนี้เรือเขานี่ จะพังเรือเขาไปหรอก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำลึก
เออจะมาขึ้นขี่เรือได้ยังไง
ถอยถอย ถอย ถอย ถอยเนี่ย ถอย ถอย ถอย
แน่น้องดวงขึ้นมา บัดให้ไป
ถอย
พากันขึ้นไปเล่นที่อื่นเลย
ถอยมา
โอ้ยแม่โอ้ยจะเจสันแน่แล้ว
มา
น้องดวง
เนี่ยเนี่ย
แน่
เนี่ย เนี่ย
น้องดวงน้องดวงยังไงนี่ฮะ
เนี่ย
เลมอน น้องดวงไปเลยให้พ่อพาไปอาบน้ำใหม่เลย
ขอเปลี่ยนน้ำไหม
ให้พ่อพาไปอาบน้ำใหม่เลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
น้องดวง
ถอย
น้องดวงจะขึ้นเรือแล้วนี่
ถอย ถอย ถอย
โอ้ยสนใจแต่ตรงนี้แหละไม่ใช่น้องดวง
เนี่ย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเต็มท้อง เลยเต็มท้องเลย
ถอย
เอาผมเอาน้องไป
เย้
เนี่ย
ไปมา
พากันไปอาบน้ำเลยทั้งพี่ลุงทั้งน้องดวงเลย เปื้อนหมดแล้ว
มาถอย
ดูค่ะ
ถอย ถอย
สนใจจุดนี้มากทั้งพี่ทั้งน้องเลย ไปเลยแม่เปียกหมดแล้วนี่
แม่ไม่ลองดูร่างหนูร่างหนูไม่สม
ถอยมา
พี่เหรอพี่เหรอพี่เหรอคุณไม่เหรอ
ถอยมา
ดูค่ะพี่รุ่งไปเล่นฝั่งนู้นพี่รุ่งตรงนี้ เดี๋ยวลึก
ถอย
พี่รุ่งทำเนี้ยนะนี่จะลงมานี่ทำเนี้ยนะนี่ ไปพี่รุ่งนี่น้องลงด้วยไม่ได้พี่รุ่งลงได้น้องลงไม่ได้ลูกแน่น้องรุ่ง
ถอย
ไปเลย
ถอย
พี่รุ่งไปเลย